สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา ดองกระเทียมนะคะ ไว้สำหรับทานเองค่ะ ก็จะมีกระเทียมโทนนะคะ ที่แกะแล้วก็ประมาณครึ่งโลนะคะ แล้วก็ใช้เกลือ เกลือใช้สี่ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาล น้ำตาลใช้สองถ้วยตวงค่ะ น้ำ ใช้สองถ้วยตวงค่ะ แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ อันนี้ใช้หนึ่งถ้วยตวงค่ะ แล้วก็ใส่น้ำผึ้งค่ะ ประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ เริ่มขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ เติมน้ำสองถ้วยตวงค่ะ หนึ่ง สอง น้ำตาลค่ะ สองถ้วยตวงนะคะ หนึ่งถ้วย สองถ้วยค่ะ เกลือค่ะ สี่ช้อนโต๊ะค่ะ ก็คนส่วนผสม ให้ละลายสักเล็กน้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเป็นน้ำผึ้งนะคะ ประมาณนะคะ สอง ช้อนโต๊ะ เราประมาณเอานะคะ เดี๋ยวเราจะยกส่วนผสมนี้ขึ้นตั้งไฟค่ะ รอให้น้ำเดือดเราถึงจะใส่น้ำส้มสายชูนะคะ เราจะเคี่ยวส่วนผสมนี้ให้ละลายดีก่อนนะคะ แล้วก็รอน้ำเดือด ตอนนี้ส่วนผสมก็ละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ น้ำส้มสายชู หนึ่งถ้วยตวงค่ะ เดี๋ยวขอทวนส่วนผสมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำเปล่าสองถ้วยตวง น้ำตาลสองถ้วยตวงนะคะ น้ำผึ้งประมาณสองช้อนโต๊ะ เกลือสี่ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มาผสมกัน แล้วก็เคี่ยวรอให้เดือดก่อนนะคะ แล้วก็เติมน้ำส้มสายชูอีกหนึ่งถ้วยตวงค่ะ เท่านี้นะคะ ก็เรียบร้อยสำหรับน้ำที่จะใช้ดองกระเทียม หลังจากเดือดแล้วเราจะปล่อยทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะคะ เราถึงจะนำกระเทียมมาแช่ในน้ำโดยหาโหล ภาชนะที่ปิดมิดชิดอะค่ะ อันนี้เป็นกระเทียมนะคะที่เราแกะไว้แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะรอให้ส่วนผสมที่เราผสมไว้เย็นก่อน เราถึงจะนำไปใส่กระเทียมนะคะ ระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะไปปอกกระเทียมส่วนที่เหลือค่ะ ที่เราต้มไว้นะคะ ก็เย็นเรียบร้อย เราก็มาเทใส่กระเทียมที่เราล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ เราก็จะ แช่ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า วัน เราก็จะได้กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งนะคะ ที่มีรสชาติไม่แพ้จากที่เราซื้อมาเลยค่ะ